เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พาชม Fortuner ครับ เอาละครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ได้ทำการทดสอบขับเรียบร้อยแล้วครับ อ่า Fortuner คันนี้ได้ชุดยก ห้า นิ้วของเรา handmade นะครับผม อ่า นะครับ ก็ ต้องรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันอยู่แล้วนะครับ อ่ายางที่เหมาะสมและลงตัวได้เป็นยาง สองแปดห้าทับเจ็ดห้า อาร์ สิบหก นะครับ เท่ากับเบอร์ สามสิบสาม นะครับ ส่วน offset ล้อคันนี้ได้เป็นลายเมเร่นะครับ เมเร่ก็ ขนาด offset ลบที่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็ สวยงามลงตัวเลยนะครับผม นะครับ เพื่อนๆชมที่รอบๆตัวรถกันก่อนครับอ่านะครับ มาดูซิว่าได้อะไรบ้างนะครับ ดูที่รอบๆตัวรถก่อนนะครับผม เดี๋ยวนายแบบของผมก็มาด้วยนะครับกำลังเตรียมตัวนะครับ เพื่อนๆชมที่รอบๆตัวรถกันก่อนนะครับ โอ้ยงานเริ่มแล้วครับ งานเริ่มแล้ว งานเริ่มแล้วมาเร็วมาเร็ว มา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  โอ้ยวิ่ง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  อ่ะโอเคนะครับ รู้หน้าที่แล้วก็ ดูแลตัวเองนะครับ โตเป็นหนุ่มแล้วครับ ปีนี้ นายแบบของผมสิบห้าปีแล้วครับนะครับแล้วก็ ชุดยกของเราเป็นยังไงบ้างครับ แข็งแรง โอ้ เครื่องบินกันหน่อยครับ เย็นๆวันนี้อากาศดีมากนะครับผม โอ้ เครื่องบิน แข็งแรงครับ อ่า ชุดยก โอ้ย เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งไปรอรถหน่อย นะครับ แข็งแรงนะครับ ชุดยกของเรา ชุดยกของเราแข็งแรงไหมครับ โอเค นะครับผม อ่าแล้วครับ ก็ สวยงามลงตัวแล้วครับ เอา เออนะละอ่าพ่อจะดูงานแล้วนะ อย่าเพิ่งไปไหนครับ อืม เดี๋ยวมานะ นะครับ ชุด drop ปีกนกล่างนะครับ อืม ให้ อ่าเวอร์ชั่นที่สามใหม่ แข็งแรง การขับขี่ดีเยี่ยมนะครับ อืม โช้คได้เป็นของ อ่า เฮียดวงครับอ่า นะครับ ขอม้านี่หนาปึกเลย แข็งแรงมาก อืม อ่ากระชนหน้าครับ อย่าเพิ่งไปไหนครับ นี่เลย กันชนหน้าก็สวยงามลงตัวนะครับ เด็ดมากนะครับ อืมสปอตไลท์ วินก็มีครับผม เดี๋ยวก่อนนะครับ อืม นะครับ ก็ปีกนกได้ปรับองศาเป็นของเรา handmade นะครับ สปริงเป็นไอรอนแมน ครับ คอม้านะครับอ่าดูดูเนื้องานกันอีกนิดนึงครับเพื่อนๆ ครับ ชุด drop หลังครับ อ่า ตัวกันกระแทก แล้วก็มีชุดค้ำหลังด้วยครับ อ่านะครับชุด drop อ่า drop arm หลังนะครับ แข็งแรงลงตัวนะครับ ก็มี drop สปริงอ่าก้อนรองสปริงนะครับสปริงได้เป็นไอรอนแมนหน้าหลังเลยครับ อ่าสโตกโชค เอ้า นะครับ นะครับ drop track bar ครับมีเกลียว track bar หาศูนย์นะครับ เสร็จแล้ว โอเค มาขอบคุณครับเลยโอ้ ขอบคุณครับ ครับ มาอีกแล้วครับเครื่องบินผ่านเรา อากาศดีๆขอบคุณครับเพื่อนๆครับที่ติดตามผลงานแล้วก็ดูแลกันมาตลอดมา <coughs> ขอบคุณครับ อืม